สวัสดีครับมื้อนี้เต้นรถสุรพงษ์ เต้นรถโชคสุรพงษ์มีรถมานำเสนอขายได้เข้ามาใหม่ครับ เป็น ISUZU FRR 210 แรงเงา6เมตร50ครับผมรถปี59รถสวยครับ หัวบางยางเต็มครับผมรถคันนี้ รถจดทะเบียนปี59ครับผม ภายนอกภายในสวยครับเป็นว่า ฝานี่คือเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับได้บ่มีการเข้าขี่สนิมขี่เสบียงครับผม สวยครับรถคันนี้6เมตร50รถจดทะเบียนปี59 ISUZU FRR 210 แรง สนใจก็โทรมาทักมาได้ส่วนเบอร์โทรสิให้ขึ้นให้อยู่หน้าจอเลยนะครับเด้อ สิเห็นรถผมได้ก็เข้าไปกดเข้าไปเบิ่งในช่องYouTube ของช่อง Tong Biotec นะครับเด้อผมได้เฮ็ดแปลกหมู่ รถสวยครับยางไม่ซี่เส้นครับยางอีก2เส้นหนึ่งครับประมาณ 80% เลยครับผม ยางไม่ซี่เส้นนี่คือ 100% เลยครับ ไม่แลนใน270,000กิโลครับผม ไม่แท้ไม่จริงแน่นอนเต็นท์เฮา บ่มีการก่อไม่ขายครับผมมายังไงขายยังสั่นครับผม คัสซี่งามครับ คัสซี่รับรองว่า บ่มีแม่งบ่มีสนิมคัสซี่บ่ได้เคยพ่นเคยหยังมาครับผม คัสซี่เดิมจากโรงงาน สนใจพิกัดรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ เป็นรถโชคสุรพงษ์ บ้านหนองยาแพรก พิกัดรถอยู่จังหวัดขอนแก่นครับผมตำบลดอนหัน สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อเต้นรถโชคสุรพงษ์หรือว่าห้อยล่มขายหัวเป็นคนคนเดียวกันครับผม มื้อนี้ได้นำรถISUZU FRR มานำเสนอลูกค้าท่านใดสนใจ อยากนำไปใส่ไปสอยในกิจการในครัวเรือนของ ท่านทั้งหลายก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวสิสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังครับผม เสียงดีครับ เสียงเครื่องนิ่มดีครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ เอาปิดเครื่องดูสีดำผมว่าเป็นเครื่องครับผม ไม่เห็นเครื่องนะครับผม เครื่องรับประกันความแห้งครับรับประกันความเดิมบ่เคยน้ำดันบ่เคย รถเท่าซื้อเขามานี่รับประกันการส้นทุกขั้นครับผมขันส้นมากคือ ท่านเดินทางมาเบิ่งนี่เติมน้ำมันมา 3,000 ผมให้ขึ้น10,000ครับผม รับประกันการส้นให้ครับรับประกันการเดิมเครื่องบ่เคยแกะเคยหยังครับผมรถเดิม ยางไม่แกะกล่องเลยครับ4 เส้นแล้วก็ ยางอีก2 เส้นหนึ่งประมาณ 80% ครับเอาไปแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังเอาไปโอนแล้วก็ไปแล่นได้เลยครับ ส่วนรถก็คือแจ้งเลิกไว้แล้วครับตอนนี้ คือการรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้ออยู่บ้านหนองยาแพทย์ FC ของต้องไบโอเทคหรือว่าของเต็นท์รถโชคสุรพงษ์กับเขาเบิ้งได้นะครับเด้อส่วนเบอร์โทรสิขึ้นให้อยู่หน้าจอเลยครับผม รถนี่เป็น ISUZU FRR 6.50 เมตร ราคาผมเปิดไว้อยู่1,030,000นะครับเด้อ รถสวยครับ ไอ้แขนขางเขานี่เป็นกระบะอลูมิเนียมเปิดได้ครับเปิดคางได้ค่ายนอนออกเลยคือเปิดคางได้ครับรถคันนี้ เปิดคางได้ทั้งสองข้างนะครับเด้อ เอาบัดนี้ก็จะได้กราบลาสวัสดี พี่น้องทั่วไทยที่เขาเบิ่งรถมือสองนะครับเด้อทั่วประเทศนะครับเด้อ สนใจกระโทรมาทักมาได้เบอร์โทรจะขึ้นให้อยู่หน้าจอครับผม เอาบัดนี้สิกราบลาสวัสดี ช่องต้องไบโอเทคเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ